สวัสดีครับ New yellowhead นะครับ และตอนนี้นะฮะผมอยู่ในงาน LEGO NINJAGO Event นะครับ กับธีม Ninjago Academy Save the Dragon ครับ ก็ในงานเนี่ยส่วนที่เป็นกิจกรรมอ่ะมันจะมีทั้งหมด 4 ฐานด้วยกันนะครับ แล้วก็เราจะได้ตัวพาสปอร์ตอย่างนี้มานะฮะก็คือเล่นให้ครบทั้ง 4 ฐานแล้วเราก็จะได้ของรางวัล ฐานแรกนะครับจะชื่อว่า Endurance Challenge นะครับ มันจะเป็น feel ประมาณว่ากดปุ่มตามนะครับ เดี๋ยวขึ้น insert เมื่อกี้ที่ลองเล่นให้ดูนะฮะ คือจะบอกว่าอันเนี้ยที่เดินเนี่ยคือเราไม่ได้เรียงตามของพาสปอร์ตเขานะ เราเห็นอันไหนอยากเล่นเราก็เดินเข้าไปก่อนเลย อันนี้นะครับมันจะเป็นฐานที่ชื่อว่า Armory นะครับก็คือเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นต่อจิ๊กซอว์ของตัวอาวุธของนินจาโกที่เราเลือกนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ staff เขาก็จะเอาตัวจิ๊กซอว์มาให้เรานะครับ มาประกอบตรงแท่นนี้นี่แล้วก็ประกอบเสร็จปุ๊บก็จะได้สแตมป์ไปนะครับ ก็ตาม insert นี้เลยครับผม อันนี้เราอยู่ที่ฐานที่ 3 นะครับ มันชื่อว่า Power Up Spinjitzu นะครับ มันเป็น feel แบบเหมือนเล่นลูกข่างนะฮะ ก็คือมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือกตัวเลโก้ที่เราชอบนะครับ มันจะมี 3 สีนะ มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แต่ละตัวมันจะมี skill ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้ที่ถามพี่ staff มานะฮะ กติกาก็คือเราก็เอาตัวนินจาโกของเรานะฮะ หมุนหรือวิ่งชนก็ได้ให้กรวยเนี่ยล้มนะครับ คือถ้าล้มปุ๊บก็ได้สแตมป์ละเรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะง่ายๆนะครับ แล้วฐานสุดท้ายของเรานะครับ ชื่อว่า Spot and Save the Dragon นะครับ ก็คือมันจะเป็น feel ที่ให้เราเนี่ยมาหาแล้วก็มานับนะครับ ว่ามังกรในตู้นี้มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นับหมดเลยนะครับ พอนับเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ไปบอกพี่ staff นะครับผมว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ถ้าตอบถูกก็ได้สแตมป์นะฮะก็ถือว่าจบกิจกรรมแล้วก็ไปรับของรางวัลได้นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเรา insert ให้ดูนะฮะก็จะมีพวกตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กกับเล็กมากๆก็มีนะ ก็กิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะเฉพาะสำหรับเด็กๆที่อายุไม่เกิน 12 นะครับส่วนเด็กหนวดอย่างเรานะครับเดี๋ยวค่อยไปโซนซื้อของด้านหลังนะฮะคุณพ่อคุณแม่ไปโซนด้านหลังนะครับปล่อยคุณลูกเล่นไปก่อนนะฮะแล้วก็ส่วนกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะพามาดูของกันนะครับว่าที่งานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้บอกก่อนนะว่าตอนที่คลิป on เนี่ยของบางอย่างมันอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาเดินดูกันก่อนนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเช็คหน้างานกันอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวโซนแรกที่มาดูนะครับนินจาโก ไป อันนี้เป็นพวกเซตของใหม่นะครับ กับซีรีส์ Dragon Rising นะครับ ที่มันจะโชว์ในงานด้วยนะ ก็จะมีตัวของใหม่นะครับ แล้วก็มี 10%ครับ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวย อยากเอาไปทำพวก mech อยู่เหมือนกัน จะสตาร์ทส่วนใหญ่จะสตาร์ทที่ 10%นะครับ ก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นพวก 10%เหมือนกัน โซนนี้จะเป็น 10%นะ แล้วก็อ่ะ อันนี้ตัวโปรดผมเลย เพราะว่าเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ราคาคุ้มค่าน่าเล่นนะครับ แล้วก็ต่อเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ อันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 50%เหลือ 1,700เฮ้ย นี่เหลือ 1,700ว่ะ นี่มังกรทองเหลือ 3,100เฮ้ย ราคาโอเค อ่ะ ลองลงมาตรงนี้เป็น 30%นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเซตที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่แปะราคานะ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้น่าจะประมาณ 30%นะครับ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคนะ ราคาใช้ได้ เหลือ 2,000 กว่า เนี่ย ส่วนของนินจาโกก็จะประมาณนี้ แต่ว่าในงานมันมีอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ได้มีแค่นินจาโกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้กัน อ่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของแฮร์รี่นะครับ อ่ะ เนี่ยป้ายในงานบอกเลยว่า ตั้งแต่ 10 ถึง 50%นะครับ แล้วแต่เซตนะ แล้วแต่เซต ลองมาเดินดูได้นะครับ อ่ะ อันนี้ 50%นี่ตัวนี้ 50%เหลือ 2,000 กว่า เฮ้ย ก็ใช้ได้ ราคาโอเค แล้วก็ส่วนนี้ครับ เป็น 20%นะครับ นี่ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าผมหลังๆไม่ได้เก็บพวกเลโก้ที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เท่าไหร่ละ เป็นเน้นเก็บมาเวลนะครับ ก็มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกAdult Welcome ต่างๆนะครับ พวกกล่องดำนะฮะ ก็ ตัวพีระมิดกิซ่า แล้วก็ตัว Starling Knight นะครับอันนี้ลด 20%นะครับผม มี Rolling Stone ลด 30%นะครับ
สำหรับ Hulkbuster นะครับ จะเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงานครับ
โอเค ตรงนี้เป็นส่วนของ Star Wars นะครับ ที่เป็นพวกซีรีส์ Helmet นะครับ 2 กล่อง ตัวนี้ลด 25%นะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างมาเป็น 20 กับ 30 ก็ Justifier ตัวนี้ 30%นะครับ อ่ะ ของ Star Wars ตรงโซนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โซนนี้เราเจอตัว Batman ด้วยฮะ ตัวนี้เซลล์ 30%เหลือ 2,001นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือตัวนี้ 25%เหลือ 800 กว่าบาทเอง ใครที่ยังไม่ได้จัดก็มาจัดได้นะ โอเคเลย มีอวตาร อวตาร 25%ครับ ตัวนี้ 25%เหมือนกัน ตัวแลบนะครับของภาคหนึ่งสำหรับของ DC กับของอวตารเห็นอยู่ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ อ่ะ มาโซนถนัดของผมนะครับ กับของพวก Marvel Iron Man Figure นะครับลด 30 นะ เหลือ 1,200 มีตัว Hulkbuster นะครับลด 15 เหลือประมาณ 1,800 นะครับ แล้วก็มี Thor Love and Thunder 30%มีตัว Black Panther นะครับ 20%เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ลงมา Groot 25%เหลือ 1,600 ของ Marvel ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้มีปานกลางนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะฮะ งานน่าจะไปเน้นทางพวกของ Ninjago มากกว่า นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะฮะ อันนี้มีนินจาโกหลงๆมาหน่อยนึงนะฮะ ก็จะเป็นตัว Water Dragon Evo นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็โอเคนะ ผมเอาไปทำตัวเป็น MOC แบบ Alternate Build อยู่สนุกดี สนุกดี แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย ลด 20%นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ตัว mech ที่เป็น mech 2ตัวนะครับ ก็ ราคาไม่แรงเหมือนกันลด 20% เหลือ 600 กว่าบาท อันนี้โอเคนะ โอเค เด็กๆซื้อเอาไปเล่นได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้เราจะเจอกับ Creator นะครับ มีตั้งแต่ 10%ถึง 50% นะครับกล่องนี้ 50 เฮ้ย เหลือ 1,500 บาท เฮ้ย ราคาโอเคสำหรับใครอยากแบบทดลองสร้างเมืองแบบงบจำกัดจำกัดอะราคาโอเคเลย ก็ประมาณนี้นะฮะ มีตรงฮูกมีมอไซค์นะครับเฮ้ย อันนี้ก็โอเคนะ เหลือ 2,000 แล้วเป็นเซตแบบเหมือนกับให้ลองต่อเองเล่นๆ แบบปล่อยจอยๆ อะไรอย่างเงี้ยเออต่อเป็นนู่นนี่นั่นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับกับมาริโอนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 25%นะครับ แล้วก็มี 50%บางตัวนะฮะ 50%ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ มาริโอเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่ารูปแบบหน้าตาของตัวเซตเนี่ยไม่ ใช้คำว่าอาจจะยังไม่ใช่แนวผมแล้วกันนะครับ ถ้ามันเป็นตัว minifig นะ ผมจะเก็บเลย แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ยังเน้นเป็นแบบเล่นอยู่ก็เลยอาจจะยังไม่ใช่แนวนะครับ แต่ถ้าใครชอบมาหวดเลยฮะ มีหลายตัวที่น่าสนใจนะ อย่างอันเนี้ย ได้โยชิด้วย เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่ง City กันบ้างนะฮะ City เท่าที่ดูตอนนี้ก็จะประมาณ 30-25%นะครับ อันนี้ผมเพิ่งจัดไปเมื่อรอบก่อนนะครับ ตัวนี้ลด 25% นะฮะ เท่าที่ลองต่อแล้วถือว่าชอบสวยสวยเลย ต้องไปหาพวกตัว base plate ที่มันเป็นสีเทาเอามาลองก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัวสถานีอวกาศเอาวาง มันจะได้แบบได้ feel เหมือนกับฐานบนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มีพวกงานที่ออกมาแล้วนะครับพวกนี้พวก stunt ก็จะเป็น 30% นะครับ มา ฝั่งนี้สายซิ่งครับ สายซิ่งพวก Speed Champion แล้วก็เทคนิคที่เป็นพวกรถต่างๆนะครับ พลังแห่ง Family ของเรา ตัวนี้ลด 20 นะครับ เหลือ 700 กว่าบาท ตัวนี้ผมทำรีวิวไว้อยู่ นะฮะ ถือว่าสวยเลย แล้วก็เหลี่ยมดีด้วย เหลี่ยมแบบเหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 20% นะครับ มี 10% หลงๆมานิดหน่อยนะฮะ อ่ะ Ferrari ครับ เหลือ 25% ใครยังไม่ได้เก็บก็ไปเก็บซะ นะครับ อ่ะ ตัว Ford GT นะครับ อ่ะ ก็นี่ดูรวมๆไปประมาณนี้นะครับ โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของในงานนี้นะครับผมที่เป็นส่วนของขายของเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะ คือถ้าซื้อครบยอดเนี่ยเราก็จะได้ของแถมเป็นตาม step step ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเป็น insert ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็งานนะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 23 สิงหานะครับผมเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับที่ลานโปรโมชั่นวิกตอเรียฮอลล์ชั้น 1 นะครับห้าง The Crystal เลียบถนนเอกมัยรามอินทรานะฮะก็ใครผ่านไปผ่านมาก็มาดูมาช้อปปิ้งกันได้นะครับเสาร์อาทิตย์ก็พาน้องๆมาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย